เทคนิคการเสริมขานะครับทำแบบนี้โอกาสติดสูงแล้วก็ต้นทุเรียนบ้านเนี่ยจะไม่ตายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มีเทคนิคไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวตั้มน้อยฟังเดี๋ยวมาแกะแผลพร้อมกันครับ อันนี้ก็พันแผลไว้ เดือนกว่าแล้วครับน่าจะติดแล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ก็ต้นทุเรียนบ้านเนี่ยแนะนำเลยอย่าตัดกิ่งออกหมดนะครับ ให้แผลติดชัวร์แล้วค่อย แกะนะครับเดี๋ยวมาแกะดูครับ อันนี้ค่อนข้างพันแน่นนะครับ เพราะว่าต้นมันใหญ่ ก็เทคนิค แบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่สไตล์แต่ละคนครับ แผลแห้งติดสนิทดีนะครับ ตัวกิ่งนะครับ ที่เราเอาไว้เลี้ยงต้นทุเรียนบ้านก็ทยอยตัดออกได้นะครับ คือช่วงแรกแต่ยังไม่ตัดเพราะว่า ช่วงที่เรา ปาดเปิดแผลเข้าไปเนี่ย คือเขายังไม่มีอาหารมาเลี้ยงต้นทุเรียนบ้านนะครับ เนี่ย ตอนนี้เขาเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ เวลาเสริมก็ ให้เอากิ่งทุเรียนบ้านไว้ก่อนนะครับพอติดแล้วค่อยมาทยอยตัดออก เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ลองปรับใช้ดู ติดแล้วเราก็แกะพวกเชือกออกนะครับ แล้วก็ อย่าเพิ่งเอาออกหมดนะครับ ก็ผูกไว้ดึงนะครับ กันเขาดีด เพราะว่าแผลเขาเพิ่งติดใหม่เนาะ ก็ส่วนหนึ่งก็ลมเวลาลมมามันจะโยกนะครับ ให้ผูกเชือกตึงๆ แต่ว่า เนี่ยอย่าให้เขารัดต้นนะครับ ให้มีช่องว่างเงี้ย ผูกแบบเลื่อนเงื่อนให้มันรูดได้เนาะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับสำหรับการเสริมขา เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเสริมต้นนี้นะครับ เดี๋ยวให้เขาโน้มมาถึงก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเทคนิคดีๆมาฝากครับ กิ่งนี้เลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตัดออกนะครับ